สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากกลุ่มยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กนะคะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอรายงานในหัวข้อเรื่อง เศรษฐกิจหมุนเวียน Circular Economy วัตถุประสงค์ ข้อที่ 1 เพื่อศึกษาเกี่ยวกับเศรษฐกิจหมุนเวียน และศึกษากรณีศึกษาที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจหมุนเวียน 2. เพื่อศึกษาปัจจัยสิ่งแวดล้อมที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจหมุนเวียน 3. เพื่อศึกษาและนำนวัตวิธีมาประยุกต์ใช้ในเศรษฐกิจหมุนเวียน ข้อที่ 4 เพื่อใช้ทรัพยากรให้คุ้มค่ามากที่สุด และเกิดของเสียน้อยที่สุด หรือไม่เกิดของเสียขึ้นเลย เศรษฐกิจหมุนเวียนคืออะไร เศรษฐกิจหมุนเวียนก็คือแนวทางในการออกแบบกระบวนการ ผลิตภัณฑ์ บริการ และรูปแบบธุรกิจ ที่สามารถผลักดันให้เกิดการเติบโตทางธุรกิจอย่างยั่งยืนได้ โดยการจัดการทรัพยากรให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น มีการหมุนเวียนของทรัพยากรหรือวัสดุกลับมาใช้ใหม่ ซึ่งจะส่งผลให้ลดการเกิดของเสีย จนท้ายที่สุดนำไปสู่การไม่มีของเสียเกิดขึ้นเลย ที่มาของแนวคิดเศรษฐกิจหมุนเวียน ปัจจุบันประชากรโลกต้องเผชิญกับภาวะวิกฤต ทั้งทางด้านทรัพยากรธรรมชาติและพลังงาน เราจึงมีการเวียนใช้ทรัพยากรเพื่อให้ใช้ทรัพยากรใหม่น้อยที่สุด และใช้ทรัพยากรเก่าให้เกิดประโยชน์สูงสุด ด้วยการนำวัตถุดิบที่ผ่านการผลิตและบริโภคแล้วเข้าสู่กระบวนการผลิตใหม่ และสนับสนุนการใช้ซ้ำ จะต่างจากระบบเศรษฐกิจแบบเส้นตรงที่ให้ความสำคัญกับการเพิ่มกำไรของระบบเศรษฐกิจให้มากที่สุดเพียงเท่านั้น เศรษฐกิจหมุนเวียนและนัยสำคัญต่อภาคธุรกิจ ภาคธุรกิจจำเป็นจะต้องเห็นความสำคัญของการเปลี่ยนโครงสร้างธุรกิจ การปรับกระบวนการผลิตให้ทันสมัย การพัฒนานวัตกรรม การออกแบบผลิตภัณฑ์ที่มาจากวัตถุดิบที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม หรือผลิตภัณฑ์ที่มีอายุการใช้งานยาวนานและเพิ่มมูลค่าให้ของเสียที่เกิดจากกระบวนการผลิต หลักสำคัญของเศรษฐกิจหมุนเวียนมีอยู่ 3 หลักสำคัญ 1. การรักษาและเพิ่มประสิทธิภาพทุนด้านทรัพยากรธรรมชาติผ่านการจัดการทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่อย่างจำกัด โดยเริ่มจากการสร้างประโยชน์หรือคุณค่าของทรัพยากรในทุกโอกาสที่เราสามารถทำได้ จากการจัดการระบบหมุนเวียนของทรัพยากรเริ่มตั้งแต่การเลือกใช้ทรัพยากรอย่างเหมาะสมและตรงตามวัตถุประสงค์ 2. การใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สูงสุด ด้วยการหมุนเวียนวัตถุดิบ ผลิตภัณฑ์ ส่วนประกอบ และวัสดุต่างๆ ผ่านการออกแบบ 3. การรักษาประสิทธิภาพของระบบด้วยการออกแบบเพื่อหลีกเลี่ยงผลกระทบด้านลบ การนำแนวคิดของเศรษฐกิจหมุนเวียนลงสู่การปฏิบัติ 1. ใช้วัตถุดิบอย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุด 2. พลังงานที่นำมาใช้ต้องมาจากทรัพยากรที่นำกลับมาใช้ใหม่
สำหรับบทบาทเศรษฐกิจหมุนเวียนที่เกี่ยวข้องกับป่าไม้ ก็คือการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืน โดยไม่ทำให้เกิดการสูญเสียหรือเสื่อมสภาพของป่าไม้ สร้างคุณค่าและผลประโยชน์ที่หลากหลายให้แก่ผู้ใช้ประโยชน์ บทบาทเศรษฐกิจหมุนเวียนทางป่าไม้มีผลต่อการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของประเทศ โดยป่าไม้สามารถช่วยในการผลิตออกซิเจน ลดมลภาวะในอากาศ ความอุดมสมบูรณ์ของดิน เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่า และเป็นแหล่งโปรตีน ป่าไม้ยังเป็นแหล่งผลิตสินค้าการเกษตร เช่น ไม้ใช้สอย ไม้เศรษฐกิจ เนื่องจากยูคาลิปตัสเป็นไม้โตเร็ว มีค่าทางเศรษฐกิจที่กำลังเป็นที่ต้องการใช้ลำต้นเป็นวัตถุดิบในอุตสาหกรรมการผลิตเยื่อกระดาษ ทั้งในประเทศและส่งออกไปยังต่างประเทศ การริเริ่มโครงการผลิตพลังงานเชื้อเพลิงเหลวจากไม้ยูคาลิปตัส โดยความร่วมมือกับประเทศแคนาดา เป็นสาเหตุให้ต้องเพิ่มพื้นที่สวนป่ายูคาลิปตัส เพื่อรองรับความต้องการทางด้านคุณภาพและปริมาณ ให้เพียงพอต่อภาคอุตสาหกรรม นวัตกรรมยูคาลิปตัสไร้รากแก้วจากสายพันธุ์ที่ผ่านการคัดเลือกแล้วว่าดี จะสามารถให้ผลผลิตที่สม่ำเสมอ เจริญเติบโตดี คุ้มค่าต่อการลงทุน ซึ่งยูคาลิปตัสไร้รากแก้วคือความหวังที่จะนำไปสู่ความสำเร็จ ผลตอบแทนที่เกษตรกรได้รับจากการขายไม้ยูคาลิปตัส จะเป็นแรงขับเคลื่อนให้ระบบเศรษฐกิจเจริญก้าวหน้าไปได้ นอกจากนี้เศษชิ้นไม้จากต้นยูคาลิปตัสยังสามารถนำไปสร้างประโยชน์ได้อีก โดยจากกรณีศึกษาที่น่าสนใจคือ SCGP พัฒนานวัตกรรมจากชิ้นไม้ยูคาลิปตัสต่อยอดสู่พลาสติก ซึ่งเป็นนวัตกรรมระดับโลกในการนำไม้ยูคาลิปตัสมาผ่านกระบวนการแปรรูปด้วยเทคโนโลยีขั้นสูง เพื่อเปลี่ยนให้เป็นวัตถุดิบในกระบวนการผลิตบรรจุภัณฑ์ของ SCGP รวมถึงต่อยอดเพื่อนำไปผลิตเป็นบรรจุภัณฑ์และสินค้าต่างๆ อาทิเช่น บรรจุภัณฑ์เครื่องดื่ม บรรจุภัณฑ์อาหาร สิ่งทอ และเครื่องนุ่งห่ม เพื่อตอบโจทย์ความยั่งยืนให้กับสิ่งแวดล้อม
ปัจจัยสิ่งแวดล้อมที่เลือกมาคือปัจจัยดิน สมบัติทางเคมีของดินในการปลูกไม้ยูคาลิปตัส มีผลให้ปริมาณอินทรีย์วัตถุและธาตุอาหาร ในแต่ละระดับความลึกมีความผันแปร ซึ่งพบว่าดินชั้นล่างจะมีปริมาณธาตุอาหารมากกว่าดินชั้นบน ไม่มีผลต่อการเจริญเติบโตของไม้ยูคาลิปตัส เพราะรากสามารถชอนไชดูดซึมน้ำและธาตุอาหารจากดินชั้นล่างได้ สมบัติทางเคมีของดิน เมื่อต้นไม้มีอายุ 3 ปี ในดินระดับความลึก 70 เซนติเมตร มีเนื้อดินที่เป็นดินร่วนปนทราย ดินทรายร่วน ความหนาแน่นรวมของทุกระยะปลูก มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอีกทั้งในระดับความลึก 70 เซนติเมตร มีค่า pH ลดลง ปริมาณอินทรีย์วัตถุในดินทุกระยะปลูกลดลง ในขณะที่ปริมาณไนโตรเจนทั้งหมดในดินมีแนวโน้มคงที่และเพิ่มขึ้น ฟอสฟอรัสที่เป็นประโยชน์เพิ่มขึ้น ส่วนโพแทสเซียม แมกนีเซียมที่แลกเปลี่ยนได้เป็นแคลเซียม จะมีการเพิ่มค่าอัตราร้อยละความอิ่มตัวเบสกับ pH ซึ่งสามารถช่วยแก้ไขปัญหาดินกรดได้
การนำวนวัฒน์วิธีมาประยุกต์ในเศรษฐกิจหมุนเวียน เราสามารถปลูกต้นไม้เพื่อพัฒนาเศรษฐกิจและเสริมสร้างสังคม โดยที่ป่าไม้เป็นที่มาของผลผลิตต่างๆ เช่น ไม้ยูคาลิปตัส สารสกัดจากใบ สมุนไพรและยา ซึ่งเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญต่อการดำรงชีพของมนุษย์ การพัฒนาในส่วนของป่าไม้จึงถือเป็นการพัฒนาเศรษฐกิจที่สามารถหมุนเวียนได้ การปรับปรุงพันธุ์ไม้ การปรับปรุงพันธุ์ไม้มีความสำคัญต่อการปลูกไม้เศรษฐกิจเป็นอย่างมาก เพราะเป็นฐานการสนับสนุนการปลูกไม้เศรษฐกิจ ช่วยเพิ่มมูลค่า ปริมาณ คุณภาพ และทำให้ใช้ประโยชน์จากต้นไม้ได้อย่างยั่งยืน เช่น การปรับปรุงพันธุ์ของต้นยูคาลิปตัสเพื่อใช้ประโยชน์ในอุตสาหกรรมต่างๆ อาทิ เยื่อกระดาษ ไม้กระดานอัด เป็นต้น ระบบตัดฟัน เมื่อไม้มีอายุถึงรอบหมุนเวียน ซึ่งขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ของการนำไปใช้ประโยชน์ สำหรับระบบการตัดหมด จะเป็นการตัดต้นไม้ในพื้นที่ออกทั้งหมด มักใช้กับไม้รอบตัดฟันสั้น อายุ 5-10 ปี ให้วัตถุดิบสำหรับการอุตสาหกรรม ระบบนี้เป็นการใช้ดินอย่างมีประสิทธิภาพและให้ผลผลิตที่ดี สรุป การนำเศรษฐกิจหมุนเวียนมาใช้ในการสร้างมูลค่าเศรษฐกิจ ควบคู่กับการยกระดับคุณภาพชีวิตที่ดีบนพื้นฐานความเป็นอยู่ร่วมกับสิ่งแวดล้อม โดยยึดหลักการใช้วัตถุดิบอย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุด นอกจากนี้เรายังสามารถนำความรู้ด้านป่าไม้มาผนวกเข้ากับเศรษฐกิจหมุนเวียน ดังตัวอย่างกรณีศึกษาที่มีการนำยูคาลิปตัสมาปลูกในพื้นที่เสื่อมโทรม โดยใช้ความรู้ทางวนวัฒนวิทยา อาทิ ระบบวนวัฒน์การสร้างสวนป่า การฟื้นฟูป่าไม้ การปรับปรุงพันธุ์ไม้และระบบตัดฟัน นอกจากนี้เศรษฐกิจหมุนเวียนยังมีการให้ความสำคัญกับการปรับเปลี่ยนกระบวนการผลิตให้ทันสมัย พัฒนานวัตกรรมการออกแบบ ผลิตภัณฑ์ที่มาจากวัตถุดิบที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม หรือมีอายุการใช้งานที่ยาวนาน เป็นการเพิ่มมูลค่าให้ของเสีย นอกจากนี้ ผู้บริโภคจะมีรายได้สุทธิเพิ่มขึ้นจากการที่ต้นทุนในการบริโภคสินค้าและบริการที่ลดลง พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ